สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ
ใช่แล
อ้าววัน้นี้เราก็มาเล่น
ว
Roblox นะคะเพื่อนๆ อยู่ใน map อะไรครับน้องโก๊ะ
รถบ้านเราครับ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นบทบาทสมมุติกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
อ่าสมมุติว่าตอนนี้พี่แอมกำลังนอนอยู่นะคะเพื่อนๆอ่ะแล้วน้องโก๊ะกำลังทำอะไรอยู่
ใช่ เล่นเกมครับ เดี๋ยวจะเดินมาปลุกพี่แอม พี่แอมตื่นแล้ว ตื่นได้แล้ว
โอเคเช้าแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ไปพี่แอมตื่นแล้วชึบ
นี่ตื่นมาก็มีงานเลย
หรอมีงานเลยเหรอต้องไปทำอะไรเนี่ยวันนี้
นี่เราต้องไปสูบปลาครับพี่แอม
สูบปลาเหรอ
บ่อปลา
โอเคไปกันเลย
ใช่
นี่เพื่อนๆตื่นเช้ามาก็มีงานเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำงานกันครับน้องโก๊ะ
โอเคครับ
นี่ก่อนอื่นสปาวรถไถเดินตามมาเลย
ใช่
จึ๊บนี่รถไถเดินตามพี่แอมโอเคเดี๋ยวพี่แอมรอมันโหลดแป๊บนึง
นี่นี่พี่แอมกดเรากดได้แล้วนะรุ่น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 
มา ไปน้องโก๊ะน้องโก๊ะนำหน้าพี่แอมเลยครับ
โอ้พี่แอมรถอย่างไวเลยแต่คนวิ่งตามได้ไงเนี่ย
<laughs> รถอย่างไวคนวิ่งตามได้ไงนี่ตรงนี้มีบ่อปลาด้วยใช่ไหมครับน้องโก๊ะ
ใช่ ใช่แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ใช่บ่อที่เราจะสูบ
อ๋อโอ้ยน้องโก๊ะเป็นอะไรน้องโก๊ะเป็นอะไรอ้าวน้องโก๊ะหล่นน้ำ
โอ้ ย โอ้ ย เอาเอาเอารถขึ้นไม่ได้ด้วย
อ๋อ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องโก๊ะสปาวใหม่
ใช่
โอเคน้องโก๊ะก่อนจะขึ้นมาได้ไปกันต่อเลยครับ
ใช่แล้วครับ
ไปไปรอพี่แอมด้วยรอพี่แอมด้วย
นี่ ถึงแล้วครับ นี่เพื่อนๆ
นี่
นี
นี่เพื่อนๆบ่อสูบน้ำของเรา
่ ใช่
นี่มีเครื่องสูบน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิ
นี่ ใช่
นี่เครื่องสูบน้ำ
นี่กำลังสูบน้ำเลย
กำลังสูบน้ำเลยใช่ไหมน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ มาพี่แอมจับปลา
ไป กระโดดลงไปเลย
นี่
นี่ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เป็นบทบาทสมมุตินะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
เอ๊ะปลาอยู่ไหนนะ
ปลาอยู่ไหนนี่นี่เจอปลาแล้วสมมุติสมมุติ
โอ้เจอปลาเจอปลา
นี่เจอปลาแล้วเจอปลาแล้ว
นี่เอามาวางปุ๊บ
อุ้ย
พี่แอมครับ เรามีงานใหม่เข้ามาแล้วต้องไปส่งของ
อ๋อไปส่งของเหรอครับน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ
ไปไปส่งของกันครับ
ใช่ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปส่งปลากัน
ไปไปกันเลย
ไป
Let's go
นี่เราจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ออกเดินทางจากบ่อ
โอ้ยพี่แอมชนไปน้องโก๊ะรอพี่แอมด้วย
โอเค
ไปกันเลยไปไปเลยครับน้องโก๊ะ
เลี้ยวทางโค้ง
ทางโค้งทางโค้ง
ดูดู นี่นะครับ
นี่ด้านข้างเรามีต้นกล้วยด้วยเพื่อนๆนี่ไปนะโก้โค้งเลย
ใช่แล้วครับ นี่โค้งโค้ง
นี่พี่แอมแซงน้องโก้ไปแล้ว
ด้วยแซงด้วยนี่
โอ้โห
แซงกลับเลย
แซงกลับแซงกลับ
อุ้ยนี่ไงมีบ้านด้วย
อืมมีบ้านด้วย เดี๋ยวโก้ไปแล้วรอพี่แอมด้วย เอ๊ว่าแต่เราไปส่งที่ไหนครับน้องโก้
นี่ครับพี่แอมพี่แอมเตลิดแล้ว
พี่แอมเตลิดแล้วถอยก่อนถอยก่อน
นี่บ้านหลังนี้แหละ
โอ้เอาเอาเอาถอยเตลิดอีกไปเข้าไปเลยจ้า นี่บ้านหลังนี้นะคะเพื่อน
ๆนี่นะครับนี่ส่งปลาครับ
พี่แอมถอยก่อน ส่งปลาจ้ามาส่งปลาจ้า
ครับ ฮัลโหล ว่าไงนะ อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
งานเข้าเหรอครับน้องโก้
ใช่แล้วครับพี่เอ็มเราต้องไปขนทราย
ไปไปขนทรายกันเถอะ
ใช่แล้วครับ
ไปช่วงนี้งานเยอะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูสิบล้อในโรบอกกันครับ
ไป
นี่รถก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นลายไทยนะครับเพื่อนๆแต่งซิ่ง
เป็นลายไทยนะคะมีไฟปาตาเน่อยู่ด้านบนหัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีกระจกนาซานะคะ
มีเสาหนวดกุ้ง
ใช่แล้วนี่ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับ
ก็สวยอยู่นะคะนะโกะ
นี่รอบๆเป็นแบบนี้เลยๆแล้วก็เขียนว่ารถพ่วง
อ่านี่รอบ มาปานะโกะเดี๋ยวเราไปส่งทรายกัน
โอเคครับ ไปพี่แอมไปส่งทรายกัน
ไปกันเลย
โอ้แล้วอะไรเนี่ยโอ้กั้นทางกั้นทางโอ้ต้องขี่ลงนาเลย
โอ้โหน้องโก้ขี่ลงน้ำไปเลยเหรอครับน้องโก้
ใช่แล้วครับ
อ๋อนี่ไงรถเขาเรียกอะไรนะโก้
รถรถเทรลเลอร์
อ่ารถอันเนี้ยเมื่อกี้รถขนรถ
ไปกันต่อครับพี่แอม
ไปไปครับน้องโก้ โอ้น้องโก้ซิ่งแทะ
รถแต่งซิ่งไงครับพี่แอม
ไป นี่เอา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 
โอ้โหพี่แอมแซงน้องโก้
น้องโก้แซงพี่แอมอีกแล้ว
นี่นี่บ้านหลังนี้แหละครับ
โอ้โหพี่แอมเตลิด
นี่
โอ้ยต่อไปสุด map เลยครับน้องโก้
ใช่แล้วครับ
ถ้าพี่แอมมาเร็วกว่านี้นะพี่แอมตก map ไปแล้วเนี่ย
ใช่
ไป
โอ้แล้วตะโกนจะเข้ายังไงเนี่ยเข้ายากมาก
มาเดี๋ยวเราจะมาส่งสายให้บ้านหลังนี้
ชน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 
โอ้เข้ายากไหมครับน้องโก้
เข้ายากครับพี่แอม
เข้ายากเหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวดูพี่แอมนะ โอเค
โอเค
ไม่ต้องเข้ายากแบบน้องโก๊ะแล้ว
ใช่
นี่โอ้เกือบตกแมปอ้าวเกือบตกแมปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อน
ใช่แล้วครับ นี่เดี๋ยวน้องโก๊ะเทดินก่อน
โอ้โอ้โอ้พี่แอมกลัวตกแมป อึบอึบโอเคโอเค อ่ามันเทดำได้ไหมครับน้องโก๊ะ
นี่ เทได้ครับพี่แอม
อ่าต้องลงไปเทหรือว่าอะไร เฮ้ยน้องโก๊ะเทดำแล้ว
นี่ เทแล้ว
ไปเดี๋ยวพี่แอมเทดำเหมือนกันเทตรงไหนอ่าตรงนี้
พี่แอมซูมเข้า ซูมเข้าฟึบ
ปึ๊บ อ้าว
ซูมซูมซูมให้สุดแล้วแล้วจะมีด้านข้างให้สุดแบบนี้ครับ นี่
อ๋อ
แบบนี้
ซูม แล้วก็
กดกดตรงนี้
อ่ามีคันโยกอ่าของพี่แอมเทดำยัง
เทแล้
โอเค
ว
ของพี่แอมเทดำแล้วนะคะเพื่อ่นๆนี้
นี เทดำแล ว่
สมมุติว่ามีทรายนะคะเพื่อนๆถึงแม้มันจะไม่มีทรายก็ตาม
ใช่
โอเค
โอเค นี่มีงานใหม่เข้ามาครับพี่แอม
งานอะไรครับน้องโก๊ะ
งานไถนาครับ
อ๋อไถนาเหรอ
ใช่
ได้เลยนี่รถไถพี่แอม
ดุนดุนดุน
รถไถสีเขียวด้วย
ใช่
ชึบ โอเคไปไถนากันเถอะ
นี่ไถนา
นี่รถไถนาโอ้ยโอ้ยชนกันชนกัน
นี่ไถนาแบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับนี่หมุนหมุน
สับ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 สั
สับหมูเหรอครับน้องโก๊ะ
บ ใช่ อ๋อไม่ใช่ สับหมู
นี่ รถไถรถไถโอ้โหตอนเลี้ยวมีมีการเอียงด้วยนะน้องโก๊ะ
นี่ ยังซิ่งยังซิ่ง
โอ้โหรถของพี่แอมไม่ค่อยซิ่งเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับเฮ้ย
หุย เฮ้ย
เปิดเปิดอะไรเขาเรียกอะไรฝากระโปรงเหรอ
ใช่เปิดฝากระโปรงได้ด้วย
เปิดห้องเครื่องนี่ดูสิเพื่อนๆมีห้องเครื่องด้วยนี่
นี่ ระหว่างนี้ไปเล่นเราดีกว่าเอ๊ะไปขี่รถเล่นดีกว่า
อู้
ดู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 
ขี่ตามน้องโก๊ะขี่ตามน้องโก๊ะ อู้ระวังตกแมป
เฮ้ยเกือบเกือบไป
โอ้ยชนกันรถพี่แอมคว่ำ
เอ้าเอ้ารถพี่แอมคว่ำเลย
เอ้ยกลับคืนได้ด้วยเพื่อนๆโอ้โหรถพี่แอมกลับคืนได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ เย้เลิกงานแล้วครับพี่แอมไปไปซิ่งกัน
โอเคครับน้องโก๊ะ
นี่เราจะไปแว้น
เว้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่แอมเอาคันนี้ละกัน
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ห่าง
มอเตอร์ไซค์เข้า
นี่
นี่เราจะไปเว้นกันนะครับวุ
โอ้ย้
ย
พี่แอมเข้าโค้งตกขอบถนนไปแล้วเพื่อนๆโอ้ยโอ้ย
เอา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 ชนต้นกล้วยชนต้นกล้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะครับ
โอเค ได้ยังครับน้องโก๊ะ
โอเคได้แล้วครับ
ไป สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งไป
หนึ่งไป
อู
นี่แข่งมอเตอร์ไซค์โอ้โหรถพี่แอมช้ามากเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยน้องโก๊ะแซงแล้วน้องโก๊ะหมอบอุ้ยพี่แอมน้องโก๊ะหมอบ
ก็หมอบน้องโก๊ะหมอบ
อุ้ยสุด map สุด map
สุด map สุด map สุด map สุด map
เอ้า
อ้าว
เอ้าเอ้า
อุ้ย map
ชน map ได้ด้วย
ชน map ได้ด้วยมันไม่มันไม่ได้ไหลลงไปครับน้องโก๊ะ น้องโก๊ะชนะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหรถพี่แอมช้ามากเลย
โอเคค่ำแล้วได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับเพื่อนๆ
ใช่แล้วนี่เพื่อนๆบทบาทสมมุติของน้องโก๊ะกับพี่แอมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย ไปเข้านอนครับน้องโก๊ะ
เดี๋ยวน้องโก๊ะทำงานต่อ